นกบินสตูดิโอภูมิใจเสนอ งูเขียวเขมือบตุ๊กนกบินให้เสียงภาษาไทยและเสียงจิ้งหรีด คิสคิส ตอนนี้ งูเขียว กำลังรัดตุ๊กแกอยู่ครับ ดูครับ รัดจนขี้แตกเลยครับ เหตุเกิดที่ใต้ต้นจามจุรีครับ สวัสดีครับผมนกบิน วันนี้ผมมาตีเทนนิสนะครับ แต่ว่าผมเจองูเขียว ผมก็เลยหยุดตีเทนนิสแล้วก็มาตีงูเอ้ยไม่ใช่ มาดูงูเขียวกินตุ๊กแกครับ ตุ๊กแกเพื่อนผมครับ ตุ๊กแกเพื่อนผมมันโดนงูเขียวกินครับมาดูกัน โหยเศร้า ตุ๊กแกเพื่อนรัก มันโดนแดกซะแล้ว <coughs> โอ้ยกลุ่ม มันเป็นวิถีห่วงโซ่อาหารของสัตว์ ใจร้ายจังงูเขียว แดกตุ๊กแกเพื่อนฉันซะแล้ว โอ้ I am sorry ฉันช่วยอะไรเจ้าไม่ได้นะ มึงเขมือบเร็วๆสิ เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครมาเห็นแก เขาไม่ได้ใจดีอย่างฉันนะเว้ย ช้าอยู่ได้แม่ง เดี๋ยวกูก็แย่งซะหรอก ไอ้งูบ้าเดี๋ยวเฮียมาแล้วมึงจะรู้สึก เดี๋ยวเฮียมันมาแย่ง ตุ๊กแกจากมึงแล้วมึงจะรู้สึกไอ้งูน้อย ฮะฮะ ฮะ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  แกล้งมัน จิ้วจิ้ว ถ้าผมมีมีดนะ ผมตัดตีนตุ๊กแกเอาไปติด ชุดผมแน่ ชุดทำงานแน่ ตีนมันเหนียว เอาแต่ก็ต้องขอบคุณตุ๊กแกเพื่อนผมนะครับ ที่มันยอมพลีชีพ เพื่อที่จะให้เราได้ศึกษาเราได้รู้เห็น วิธีการเขมือบ แน่นเปรี้ย
ดูครับ
ครับ โอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ที่เราจะได้เห็นภาพแบบนี้ครับ นี่เป็นกรณีศึกษาครับ เอา จะทำอะไรจะกินก็กินตามสบายเลยไป จัดการเลยพวก ถ้ามันกินไม่อิ่มนะครับ ผมให้งูเขียวกินลูกเทนนิสอีกลูกนะครับ เพื่อมันจะอิ่มครับเราถ้ากินงูเขียวถ้ากินไม่อิ่มอ่ะกินลูกเทนนิสได้นะเว้ย